เนี่ยค่ะ เลี้ยงหมา วันนี้ เอาไก่มาให้กินนะ กินเยอะๆ กินเยอะๆนะครับ เนี่ยค่ะ ตัวน้อย ตัวน้อย เออ กินกินกินนะ กินเยอะๆ เนี่ย ทำไมเบื่อแล้วเหรอครับ หืม อ่ะ มากิน เอาไม่กินหรอลูก ฮะ เอาแล้วไปนั่งนู่นนะ ทำไมไปอยู่นู่น <laughs> ฮะ เบา มากิน กินไก่ก่อน เนี่ยค่ะ ซื้ออาหารกระป๋องให้หมา ด้านไม่กินอีกนะ
มามา
มาเร็ว มาเร็ว กินก่อนเร็ว เนี่ย
ขายทิ้งแล้วอีก โอ้
มันไม่กิน มันเบื่อมันแล้วแหละ
เอานั่น เอาชาม เอาชาม
อ่ะ ใส่ชามไว้ FC ที่น่ารัก ทำไม <laughs> ทำไมหนูไม่กินอ่ะลูก ทำไมไม่กินอ่ะ กินสิ เบื่อแล้วใช่ไหม อะไรก็ไม่อยากกินแล้วอ่ะ เลี้ยงดีเกินใช่ไหมเนี่ย เลี้ยงดีเกินไหม รู้ป่ะ แม่ก็เลี้ยงเหมือนคนแหละ รู้เปล่า รักหนูมากเลย รู้ป่ะครับ เนี่ยค่ะ แต่น่าสงสาร กลางวันมันร้อน เปิดพัดลมให้ดีไหม กลางวัน เฮ้ ไหน ดูหน้าหน่อยสิ
ไก่ไหม
ไม่กินไก่เหรอ
น้องไก่ไม่ให้ครับ
นะ เออ กินไก่ก่อน กินไก่ก่อน อ้าว อ่ะ ก็ไม่กินอ่ะ เดี๋ยวไปให้ขาวอีก อ่ะ กินเร็ว กิน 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 กินนะ เออ เออ กิน กิน เอาชิ้นเล็กๆให้มันกิน เออ บางทีมันก็อยากให้ป้อน มันก็ขี้อ้อนเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม เออ กิน กิน กินเยอะๆนะ เอ็นดูมาก น่ะ มันเบื่อมันแล้วแหละ มันมีของกินทั้งวัน อ่ะ ดูดิ ดูดิ กินไหม ไอตรงช่วงหนังมีไหมอ่ะ มันชอบกินไอตรงนั้นอ่ะ เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อ่ะ กินเร็วๆ อ่ะ วันหลังอย่าไปซื้อมากนะ มันอ้วน มัน เออ นั่นละ มันเบื่อละ ไม่กิน <laughs> โยนพื้นเลย สกปรก น่ะ โอเค ทำไมไม่กินอ่ะลูก เนี่ย แบ็ค ตามตูด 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 ตาม จะไปไหนต้องไปด้วยใช่ปะ ไปไหนก็ต้องไปด้วยใช่ไหม ใช่เปล่า ฮะ นี่ ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย อะไร อะไร ฮะ เออ เนี่ย รู้เรื่อง เฮ้ย ไปไหน ขาว ขาวเอ้ย ขาว น่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ
ไป
มานี่แล้ว
ไปไปออกไป
โอเค เพื่อนๆ ต้องกันนะคะ ไม่กันนะ กาด เร็ว ไปเร็ว เร็ว <laughs> โอ้โห มันซนจริงเลยอ่ะ ฮะ ไม่เอา ไม่เอา ไอ้บ่าว มานี่แล้ว มา มานี่แล้ว ทำไม ทำไม ทำไมจะมาช่วยเหรอ ไม่ได้นะ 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 ไป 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 ซน ต้องแยก แยกคอก อยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องแยก เนี่ย หิวก็กิน ดื้อ ดื้อแบบไม่น่ารักเลย รู้ป่ะ ดื้อแบบไม่น่ารักเลย นี่ นี่ ซน ซนมากเลย ซนมากเลย เนี่ย กัดจะขาดหมดแล้วเนี่ย นะ กัดขาดแน่เลยงานเนี้ย น่ะ กินได้ที่ไหน อันนี้มันกินได้เหรอ กินเข้าไปเฉยเลย ไม่ได้ เฮ้ยป๋า มันกัดกินอะ เห็นนกพิราบไหมคะ เนี่ย รอกินอาหารเม็ดของเจ้าหมาเรา เนี่ย เมื่อกี้ลงมากินเป็นแถวเลย เนี่ย เดี๋ยวถ้าคนไปนะ มันจะมากิน เนี่ยค่ะ ร้ายมาก นกพิราบ รู้เรื่อง นะ เนี่ย เพื่อนๆ ความซนมัน เนี่ย
อี
ได้ยินไม่ได้เลย ฮะ
4:30เอง
ร้อน ร้อนมัน มันร้อนมันหาที่เย็นๆมัน